สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ วันนี้พบกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม ตอนนี้สันซาวอยู่ที่ หน้าโกดังสายัณต์ซาวด์ครับผม ที่อุบลราชธานี เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศในโกดัง ว่ารถแต่ละคัน แต่ละหน่วย เป็นจังไดครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น บ้านผมเองครับ ซึ่ง อยู่คนเดียวครับตอนบ้านยังไม่ทันสำเร็จครับ กำลังหาเงินเก็บเงินต่อเติมอยู่ครับ ตอนนี้ก็เฮ็ด YouTube ยังบ่ทันได้เงินอยู่ รอพินอยู่ครับ อะไรเก็บเงินมากก็สิจังสิมาต่อเติมครับนี่ครับบ้าน อยู่คนเดียวครับ ครับ ก็เป็นหนาโกดังนะครับทางเขาโกดัง สายัณต์ซาวด์ ผมก็อยู่กับสายัณต์ซาวด์มาหลายปีนะครับ ตอนแรกก็เลยเป็นคอนวอย มากกับมาเป็นหัวหน้าคอนวอยแล้วก็จังมาเป็นมือเมกครับ คุ้มหน่วย ออนทัวร์2ครับโดยประจำการอยู่ที่ วงแพรวพราว แสงทองนะครับบ้านพักเพิ่นครับ นี่ก็บ้านหลังหนึ่งแต่ปกติบ้านแท้ๆเพิ่นอยู่ในพิบูลครับ บ้านหลังใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้เป็นบ้าน พักเพิ่นบ้านตากอากาศเพิ่น ครับ นี่ก็เป็นรถแห่น้อยครับ รถแห่น้อยคันนี้ก็อยู่ รับอัตราจ้างก็ 4-5 พัน เดี๋ยวแต่สถานที่ครับ 6-7 พันแน่ ครับ ครับกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ นี่หน่วยนี่คันนี้เป็นหน่วยของวงแพรวพราว แสงทองครับครับ อีกคันหนึ่งครับคันนี้ คันนี้จะเป็นออนทัวร์6ครับ นี่ครับจานจอยเรา เป็นมือเมกครับ คันนี้ไม่ไหม้นี่คันนี้น้อยไม่ไหม้เป็น จิบจิบ3ครับ ราคา 5,000 6,000ครับอาจารย์ปอ ดูแลครับคันนี้ครับ นี่เป็นรถตู้ของลูกพี่ ย่ามไปหาลูกน้องครับ ไปเด่นไปเที่ยวน้ำลูกน้องไปเบิง อันนี้คันนี้เป็นของน้ำวี6ครับ อาจารย์จอยกันจอยมี2จอยครับ คันหนึ่งเพิ่นก็อยู่อุดรครับไป ไล่สดอยู่อุดรครับของ น้ำวิหก ครับ อันนี้ก็เป็น หน่วยแห่รถแห่หน่วย2ครับ หน่วย2อาจารย์โทน เพิ่นเป็นคนดูแลครับเป็นเซอร์อาจารย์โทนครับ อันนี้ก็เริ่มต้นที่ 18,000 ครับ คันนี้ครับ ต่อรองได้ แล้วคันนี้เป็น หน่วยหนึ่งครับนี่ครับรถแห่หน่วยหนึ่ง ดูแลโดย อาจารย์สินจังครับสินจังนี่เป็นลูกชายของอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผมนี่ครับอันนี้ แล้วก็ขั้นนี้ รถแห่หน่วยสี่ครับ อาจารย์น็อตครับดูแล เริ่มต้นที่18,000เบิดทุกขั้นครับ ระยะไกลๆ นี่ก็เป็น อุปกรณ์ของ มินิหนึ่งครับราคาที่7,000รถเพิ่นเอาไปใส่ครับไปงาน ใน ปฐม ปิดวิกครับ19 20 21กำลังเดินทางมาจากชลบุรีครับยังไม่ทันถึงอยู่ครับ อันนี้ก็เวทีที่สำหรับเอาไว้ไล่สดครับ ไล่สดผู้ใดต้องการอยากไล่สด เขาก็มีเครื่องเสียงมีเวที มีไฟแสงสีมีทีมงานไล่สดให้ครับฟรีครับ นี่ครับ ตอนนี้เงียบครับออกงานกันหมดครับไปงานอยู่ชลบุรีเพิ่ง กลับมายังเพิ่นถึงครับ อันนี้ก็เป็นรถทัวร์เพิ่นเอาไปเช่าครับของสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวไปสิเช่าครับ เช่าแกหางเครื่องก็ได้ คันนี้ก็ ประจำการของออนทัวร์2คือของผมเองครับ ประจำวงแพรวพราว แสงทองครับผม คันหนึ่งครับ คันนี้ มินิ11ครับราคาเริ่มต้นที่ 7,000 ครับผม อาจารย์ขนอเป็นคนดูแลครับมือมิก รถคันนี้แต่ก่อน ประจำ วงสมจิตครับเป็นตัวใส่ตู้ครับนี่ครับประจำวงสมจิตแต่ว่า อาจารย์สมจิตเพิ่นเศร้าเฮ็ดวงแล้วครับก็เลยยังบ่ฮู้ว่าสิไปประจำการไผอีกครับ ตอนนี้ยังบ่รู้อยู่ครับ รถคันนี้ครับ รถคันนี้ก็เป็น ประจำการหน่วย3ครับ ตอนนี้หน่วย3ยังบ่มีมือมิกอยู่ครับมือมิก เก่าเพิ่น อาจารย์ต้นเพิ่นไปบวชนะครับเป็นพระนะครับแล้วก็บ่เพิ่นมาเพิ่นสิบ่เฮ็ดต่อนะครับ ตอนนี้กำลังประกาศหามือมิกอยู่ครับประจำมือมิกหน่วย3หน่วย3นี่รับงานที่เริ่มต้นที่ 8,000 ขึ้นไปครับผม อันนี้ก็เป็นของหน่วย6ครับหน่วย6นี่ รับงานที่ 15,000 ขึ้นไปครับพร้อมเครื่องปั่นครับมีเครื่องปั่นไฟนำเวทีใหญ่ครับ แล้วก็รถคันนี้เป็น หน่วยหนังครับ อาจารย์หมูดูแล หน่วยหนังเขาเริ่มต้นที่ 4,000 5,000 ไปครับ หนังใช้ระบบดิจิตอลก็มี ใช้แบบเครื่องใช้เก่าก็มีครับ รถแห่ โอ้แม่งรถแห่ครับรถใช้หนัง น้อยใหญ่ครับตัวนี้นี่ก็นี่ขั้นน้อยนี่ก็เป็นรถใช้หนังครับ ขั้นหน่อยครับ อาจารย์หมูก็ดูแลกันครับนี่เป็น จอหนังหน่อยครับเริ่มต้นที่1,000 2,000นี่แหละครับ ให้มีการมีงานก็เอื้อนใส่เลยนะครับเด้อ นะครับบรรยากาศที่โกดังสายัณต์ซาวด์ ครับ ปกติรถก็หลายกว่านี้ครับตอนนี้ออกไปงานแน่แล้วไปจอดอยู่ข้างนอกแน่ครับเพราะว่า สถานที่มันแออัด ช่วงนี้ก็ไข่แน่ครับ มัน ช่วงหน้านี้มันก็ บ่ค่อยแฉะครับ ถ้าหน้าฝนนี่โอ้แฉะน้ำท่วมเลยครับแถวนี้ครับ นี่ครับ โกดังสายัณต์ซาวด์ ช่วงนี้ก็เงียบแน่ครับ ออกงานกันหมดครับ ถ้าเป็นช่วงหน้างานนี่รถ บ่มีจอดเลยครับนี่ครับว่างเลยครับ แต่มาปีนี้งานก็บ่ค่อยมีปานใดครับเพิ่นยังบ่ทันให้จัดเต็มที่ปานใด คันให้จัดเต็มที่นี่โอ้ยบ่ทันเข้าบ้านกันเลยครับพุ่นแล้ว เป็นเดือนครับจั่งได้เข้าบ้านครับ ผมก็อยู่กับสายัณต์ซาวด์มาตั้งแต่ พุ่นน่ะอายุ18-19ครับเป็นคอนวอยมา หลายปีครับเพราะว่า เป็นหยังต้องอยู่โดนเพราะว่าบ้านอยู่นี่ครับบ้านอยู่ติดนี่ก็ต้องอยู่นี่ครับ ก็ไป แต่ก่อนก็ไปกรุงเทพเนี่ยก็ไปก็กลับมา แล้วก็ไปอีกครับ แต่ช่วงหลังมานี่มาอยู่แบบ เต็มที่ได้ก็ อยู่ได้ประมาณ9 ปีครับ อยู่กับ สายัณต์ซาวด์ แล้วก็ เป็นมือมิก มานี่แหละประมาณ5 ปีแล้วครับสิเข้าปีที่6แล้วครับ แต่ก่อนก็อยู่ ประจำวงไอ้ศรีจันทร์กับวัชรพรครับ ตอนนั้นมาก็เป็นศรีจันทร์ เพชรนภาแนบชิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับวงแพรวพราว แสงทองครับผม ตอนนี้ก็งานก็ยังบ่ทันได้มีหลายครับช่วงนี้มีแต่ไลฟ์สด กลุ่มปิดของแพรวพราว แสงทอง ไล่อีก วันที่24นี่วันที่26นี่แหละครับแต่ว่าวันที่24ก็สิเดินทางกลับไปบ้านพักแสงทองครับให้ ทีมงาน2คนอาจารย์ขาวอาจารย์ดีดูแลเครื่องเสียงไว้ถ่าอยู่พุ่นครับ แล้วก็สิพากันกลับวันที่24ตอนเช้าๆพุ่นนะครับเพราะว่าเขาก็สิเริ่มซ้อมกันเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลในเด้อครับเด้อ คลิปนี้คงสบายส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ